ดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะ แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ มื้อนี้แม่ต้อยได้ของขวัญมาให้ลูกชายพี่น้องเบิ่งแหน่ พี่น้อง ปอกข้อลูกชายข่อย
อืม
เบิ่งเบิ่งแม่ไปปอกข้อให้เอางาม
สวัสดีค่ะเนาะค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แม่ต้อยเนาะค่ะ
เบิ่ง
มื้อนี้อีหล่าบ้านนาก็ขออนุญาตเป็นมือกล้องให้แม่ต้อยเนาะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้
สวัสดีครับ
ได้ปอกข้องามมาให้ลูกชาย
สวัสดีครับเหมือนนะ <laughs> เออสวัสดีครับพร้อม
สวัสดีค่ะนะ
<laughs> นี่ค่ะมื้อนี้แม่ต้อยเพิ่นไปซื้ออัน ไอ้ปลอกคอเนาะค่ะให้ลูกชายเพิ่นค่ะ
เออได้สีม่วงย่างดีพี่น้องเอ้ย แบบงามแบบเท่ขอบคุณครับกันบ้างนี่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 บ้างน้อยนาขึ้นนั่นอยากได้น้ำไอ้ายละตี
ปล่อยมันบ่บัด ละไว้ซ้ำนั่นละเอาดึงเข้าไปได้นั่น
อยากได้น้ำไอ้ายละตี
มันมีแนวเกาะอันแนวเกาะเออ ล็อกไว้
อะไรเออบักลาได้ปอกข้องาม บักลาได้ปอกข้องามพุ่นละพุ่นละพุ่นละ ละละละ ได้ปอกข้องามนะ
ป้าก็สิสู้เขาได้มันแนวน้ำปาก
ว่าเหยียบหางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ค่ะ
โทรศัพท์กู
มันมากัดดอกมันฆ่าปาก
มา
เนี่ยค่ะ อันมื้อนี้เนาะค่ะแม่ต้อยเพิ่นก็ได้ อันนี้ละค่ะมาให้สมคิดค่ะมื้อนี้
คันคันว่าใส่ไว้มันกัดกันพี่น้อง
นี่แหละค่ะ มื้อนี้ล่ะค่ะพี่ ค่ะ สมคิดบ่ถูกหมู่เนาะค่ะ
โอ้ยมันหยังดอกคนนี้
เบิ่งทางพี่ค่ะเบิ่งทางพี่วน
เอาหยัง เอาหยัง
โอ้ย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 เพิ่นอยากได้หยังบ่ล่ะเพิ่นอยากได้หยังบ่นั่นนะ
เอาที่ละ อยากได้ปอกข้ออีกกันแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย แม่เหรอพี่น้อง อันนี้ของไอ อันนี้ของน้อง ของน้องของน้อง โอ้ยเอาเอาสิข้าพี่หยังวะมันนะ เอา สิข้าไปใส่ละลูกของน้องเสียวสมบัวบักลาบ่เอาของน้องของไอ ของน้องของน้อง โอ้ย
<laughs>
ลุงขา เต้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  อันนี้นี่นี่ เออไปหากันอยู่หันละมันเนี่ย แต่แต่มันถึงเพื่อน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 
นี่เนาะค่ะสมคิดเพิ่นบ่ถือหมู่เด้ค่ะเพิ่นแม่ต้อยเพิ่นก็ เลยต้องอัน เอาอันนี้เนาะค่ะเขาเอิ้นอัน
ไปแล้วไปแล้ว
แนวขอบปากเนาะค่ะแนวขอบปาก <laughs> เพิ่นค่ะ <laughs> พุ่นเอายังเอาเอายังนำเข้าไปอยู่พุ่นละ
จะได้ได้เหี่ยวพี่น้อง มา
เสียงที่ดังเสียงหมูนี่
<laughs> เขายังนำกลกันไปอยู่พุ่นนะ
สมเกียรติมาเนี่ยสมเกียรติ สมเกียรติ
<laughs> ยัง ยังบ่ยอมอยู่ค่ะพุ่น
สมเกียรติมาเนี่ย
สมคิดสมคิดเอง สมคิดสมคิดเอง
<laughs>
อืม
ว่าได้
เหี่ยว
มานี่เตะเตะมานี่มา นี่บักเตะมันจังหูจักกว้างกว่าโม
เอ้ ย
ใช่ลาแม่ตอนนี้ใช่ลาแม่ ตั้งเขียวตั้งเขียวตั้งเขียว
สมคิดสมคิดเอง สมคิดสมคิดสมคิด
บักลาหูจักความกว่าโมเนาะ ลาหูจักความกว่าโม
เพิ่นค่ะเพิ่นเพิ่นได้ไอ้ของมาให้ลูกชายเพิ่นสุโตเด้ค่ะเพิ่น
เดี๋ยวของแม่ อันนี้อันนี้อันนี้
สีเขียวคง
ดีใจไร
คงเขียว
<laughs> เอ้า เพิ่นเพิ่นอันเวียนมาทางพี่ล่ะค่ะพี่
มานี่ที่ละนี่นี่นี่
นี่นี่
เดี๋ยว
เมื่อเมื่อนี้แม่ลูก
พยานอยู่ เหนียวเหนียว
บ่ถือกหมู่เพิ่นก็ถือกันมัดปากไว้จั่งซั้นแหล้ว
ตอนกินน้ำได้ด้วยล่ะอร่อย
กินน้ำได้อยู่ไหมบ้าง
กินได้เบิด
ตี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 
ก็จะแฟนเสร็จละ
ตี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 
มันกินน้ำได้อยู่
ตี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 
มันขึ้นมวยแล้ว
ไปรวบบันนี้มันกัดเอาบัน
อ่า
กัดไปได้นะบัน
เออ
ฮะ เออ กัดดอกมันหยอกซินั่นเขากัดมันนะ
<laughs>
มัน
เออ
หยอกบ่ง่ายๆกับแม่น
เราบอกกัดจริงเป็นบาทตรงนั้น
กับแม่นคนกับแม่นมาก็กวนงูแล้วเขาสิตีแล้วแล่นนี้
แง่เขาเอิ้นว่าแง่หมู่จ้ะเขาเอิ้นว่าแง่หมู่
แง่หมู อย่ามาไก่กู
แม่ต้อยนักเลงมันนอก
แง่หมู
นักเลงมันนอกเนี่ย
แง่หมูเจ้าบ่
เพื่อนเพื่อนโอ้ย เบิดฤทธิ์แล้วหวานสมคิดเบิดฤทธิ์แล้วค่ะคุณ
บ่ได้ดอกอย่าไปคู่เขา
เพื่อน เบิ่งหน่อยค่ะเบิดฤทธิ์เลยบันค่ะอันเพิ่นบ่ถือหมู่จักเทื่อเนาะค่ะเพิ่นกัดแต่หมู่
บักเขียว
อันที่ที่แรกกันก็บ่คิดพ้อเอามาใส่เนาะค่ะแม่ต้อยเพิ่นก็ได้ล่ามไว้ค่ะล่ามไว้จั่งบ่กัดหมู่เนาะค่ะ
บักเขียวมึงอย่าตามไป
ปอกข้อตัวนี้ว่าจะเอาใส่ให้บักสมคิด
แม่น บัด บัดทีนี้ก็ คิดพ้ออันนี้เนาะค่ะแนวอันปอกอันนี้เพิ่น แนวขอบปาก
ว้ายไว้ร้าน
เบิดฤทธิ์เลยค่ะได้ตะข้าง <laughs> ได้ตะข้าง <laughs> เอิ้น
เตะเป็นหัวเตะเป็นหัว
เอิ้น เอ้าเอ้า
บักนี่จังว่าหูจังอันนี้ก็มูนี่
ให้แล้ว
เอ้าเอิ้น
หูจักความนี่
มันไปวนเวียนหาเขาอยู่ได้ล่ะนั่น
บ่สมคิดให้แล้ว
มามามา มามา
เบิ่งมันไปดึงออกละมันดึงออกละ
แล้วคนเบิ่งมันจับมันมันก็กลับมาหาอยู่
เตะ
ก็สื่อสาร
เตะ
ว่าลาเห็นมันให้ตัว
หูจักความที่สุดก็คือบักเต้นี่ล่ะพี่น้องลูกชายล่ะข่อยพุ่นน่ะบ่บ่เฮ็ดให้ผู้ใดพี่น้องเบิ่งเพิ่นนั่ง
เตะคือหูคักแท้
เบิ่งเพิ่นนั่งลาใช่บักลาได้สอยไหมธรรมลูก ได้สอยไหมงามครับคุณอยากได้เด้อนั่นอยากได้เด้อนั่นแม่นบ่
เอ้า
มาสิเอาใส่ให้มา <laughs> อันนี้สิเอาใส่ให้แล้ว เหี่ยว เหี่ยวมาแม่สิเอาใส่ให้เหี่ยว เหี่ยว
อ้าว
เสย ย่านสิจับนี่ ลูกชายลาข่อยจังหูจักท่วม ได้หรอบ่
เนี่ย
เอาล่ะบัดนี้พี่น้อง อันข้าตั้งแต่เล่นน้ำมันลูกชายอยู่นี่เดี๋ยวทีมงานสิบ่ได้กินข้าวเด้อค่ะ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิหิวข้าวเนาะค่ะบัดนี้แม่ต้อยก็สิ ขออัน เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เอ้า
มันสิบ่ออกเด้
พุ่นนะคะแล้วพาไปจอบเบิ่งค่ะพุ่นนะพุ่นเนี่ยพี่น้องละ
อยู่จังซั่นล่ะ
อันนี้อันอันนี้เนาะค่ะเฮาก็ต้องจัดระเบียบอันสมคิด
ไผบอกว่าถือกหมู่
เนี่ยดอกเตะดอกดอกดอก
ใหม่เนาะค่ะ คือเฮาต้องให้ให้เพิ่นชินซะก่อนเนาะค่ะ
สิออกแล้ว
เพราะว่าเพิ่นบ่ถูกหมู่เนาะค่ะเพิ่นกัดแต่หมู่ ผมพี่น้องพี่น้องรักเนี่ยล่ะค่ะ <laughs> เพิ่นกุมบ่ออกค่ะ
มันหวยบ่
<laughs> นักเลงมันนอกค่ะนั้น
ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว เต้
ห่วย
ห้อง
บ่แม่นมันสิออกได้อยู่บ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ห้องห้องเต้เนาะค่ะห้องเต้กับน้องหิวเนาะค่ะ
โอ้
นี่ก็ถือกันดีบัดแต่ว่าสมคิดนี่นิสัยบ่คือหมู่เนาะค่ะ
แต่ว่า
นิสัยก้าวร้าวเนาะค่ะ อัน
แต่ว่า
ลางเทื่อก็ถือกันอยู่เดะค่ะ แต่ว่าส่วนมากนี่สิกัดแต่หมู่นะค่ะ
เบิ่งกันนะ
ก็เลยต้อง
เป็นไม่บอล
ก็เลยต้องใช้แนวอันครอบปากเพิ่นไว้เนาะค่ะ
เสือกตัวนี้ดีอยู่
โอ้
เดี๋ยวให้เพิ่นลึงซะก่อนเนาะค่ะ
เสือกตัวนี้ดีอยู่ ตัวนี้บ่เปลี่ยนดอกเอาตัวนี้ตัวนี้จะเอาให้สมคิด
บ่เปลี่ยน
การพี่น้องวันนี้แม่ต้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไปซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะทีมงานสิบ่ได้กินข้าวค่ะมั่วแต่มาอยู่น้ำลูกน้ำเต้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เอ้า
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยกับน้องหิวน้องเต้นำในเด้อค่ะ
มาวนละ
มาบ๊ายบาย เอฟ ซี เร็วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี แน่ลูก น้องหิวเต้เต้บาย เอฟ ซี บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ปวดนะปวดนะปวดนะโอ๊ย ไปเอาไปของเขามีแต่